สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงครับสมองสบอน ตอนเช้าๆนะครับ กับบ่เช้าบันไดพี่น้องสายเติบไปละมาเอาอาหารให้ไก่พี่น้องเกลือเป็ดเกลือไก่ นะครับเกลือเป็ดเกลือไก่พี่น้อง ไก่ก็ยังซ้ำนี่แหละพี่น้องไก่หลายๆยังซ้ำนี่แหละนะครับปล่อยออกไปเมื่อแล้ว เหลือบ่หลาย เกลือเป็ดให้อาหาร ให้อาหารไก่เนาะพี่น้องเนาะนะครับตอนเช้าๆ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารพี่น้อง แต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อย่าข้ามโฆษณานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ตอนนี้ก็น้อยหน่อยพี่น้องเอ้ยนะครับ ขึ้นมือเล็กมือหน่อยพี่น้อง แต่ก็ยังดีครับไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ชีวิตบ้านๆพี่น้อง ตอนเช้าๆเกลือเป็ดเกลือไก่ครับชีวิตบ้านๆบ้านๆ กินไผกินมันก็บ่ได้ไก่ก็ได้ ที่จริงกินไผกินมันก็ได้อยู่ครับเพราะว่า บ้านไปก็กว้างอยู่ เป็นชีวิตของมันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ บ้านบ่ได้นะครับชีวิตของสัตว์ จะเกิดอาการหวงหวงกิน นี่แหละครับ ชีวิตแบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ นะครับอยู่กันอยู่ซ่านมีโรงสีพี่น้อง ก็เลี้ยงไก่ในจักหน่อยนะครับ เลี้ยงไปประกอบอาหารแน่นะครับ หรือว่าเลี้ยงไว้ ถ้าขายแน่ เลี้ยงไว้เป็นรายได้สร้างรายได้เสริมอีกทางหนึ่งเนาะพี่น้อง ซอยกันอีกทางหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้ก็ เศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีเนาะพี่น้อง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไปเลี้ยงไก่นะครับเฮ็ดเกษตรนี่สิดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะที่ก็เฮ็ดแนวอื่นอยู่นะครับ ก็พอได้อยู่ได้กินนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ครับพี่น้องอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหาร อย่ากดข้ามโฆษณาพี่น้อง แต่ว่าอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ไปสักก่อนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้อยู่ดีกินแซ่บบิแจบกินนัว ร่ำรวยสุขุสุขคนพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนนะครับไปสักก่อนเกลือไก่กระไดเนาะพี่น้องเนาะนะครับโอ้ยนะครับ ไปสักก่อนพี่น้อง อืมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ